สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับ ในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์วันนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับ รถอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าตอนนี้ฮอตฮิตเพราะว่าเป็น น้องใหม่ใน segment กับรถ Toyota Corolla Cross ซึ่งต้องบอกว่าจากการเปิดตัว Toyota Corolla Cross เนี่ยหลายๆคน ก็ตั้งคำถามมาว่า เอ๊ะ Toyota Corolla Cross เนี่ยอยู่ segment ไหนนี่คือคำถามยอดฮิตครับต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะโตโยต้าเนี่ยมีรถในตระกูลเรียกว่าตระกูล SUV อ่ะ ที่ค่อนข้างดังอยู่แล้ว 1 ตัวก็คือ Toyota CHR แต่สำหรับพระเอกของเราคันนี้ครับ Toyota Corolla Cross เนี่ย ต้องบอกเลยครับย้ำว่า ถ้าจัดแล้วเนี่ยเขาอยู่ในตระกูล SUV B segment ซึ่งมีคู่แข่ง ในตัวของเขาเองก็คือ Toyota CHR ซึ่งถือว่ารถใน segment เดียวกัน เพียงแต่ว่าเขามี character ที่แตกต่าง ยังไม่นับถึงคู่แข่งว่าจะเป็นตลาดอย่าง Honda HR-V นะฮะหรือจะเป็น คู่แข่งที่มีในเรื่องของราคาอย่าง MG ZS นะฮะหรือจะเป็น Mitsubishi Xpander Cross นะก็ซึ่งเป็นอีกคนที่ก้าวเข้าสู่ตลาด SUV B segment กันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่ารายละเอียดความแตกต่างของ Toyota Corolla Cross คันนี้เนี่ยเป็นอย่างไร เพราะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ Toyota Corolla Cross ในเวอร์ชั่นท็อปสุด เดี๋ยวเรามาดูกันครับรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างในช่วงต่อไปครับ นะครับโตโยต้าเองแบ่งรุ่นของ Toyota Cross เนี่ยออกเป็น 4 เวอร์ชันซึ่งทำให้ 4 เวอร์ชันนี้มี 2 ทางเลือกเครื่องยนต์ กับเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรธรรมดาเนี่ย 1 ตัว และ เป็นในรุ่นของไฮบริดเนี่ย 3 รุ่น 3 เวอร์ชันต่างในเรื่องของออปชันซึ่งทำให้มีทั้งหมดรถ 4 รุ่นใน Toyota Corolla Cross นี้ Corolla Cross Hybrid Premium Safety คันนี้ข้างๆผมคันนี้ ในราคา 1,199,000 ก็ถือว่า2 ล้าน 2ทอน 1,000 นะครับ ในคันนี้ ซึ่ง ถือว่าอันนี้ไม่รวมสีพิเศษสีขาวนะ เพราะสีขาวต้องเพิ่ม10,000นะฮะความแตกต่างมีอะไรบ้าง มีเรื่องของออปชันและสังเกตง่ายๆครับ ในรุ่นท็อปสุดเนี่ย มีเจ้า moonroof ข้างบน ซึ่งถือเป็นจุดแตกต่าง มากลับมาดูด้านหน้า ด้านหน้าที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะหน้าตา Toyota Corolla Cross เนี่ยดูโกรธๆนะ ดูบึ้งๆนะก็ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ครับเป็นดีไซน์ของโตโยต้ายุคใหม่ ซึ่งก็ถามว่าสร้างความโดดเด่น ความโฉบเฉี่ยวความเป็นเอกลักษณ์ให้ด้านหน้าได้อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไฟหน้าโคมไฟหน้ายาวๆเนี่ย ใส่หลอด LED มาเป็นไฟหน้า Full LED ต้องบอกงี้นะครับ มี Daytime Running Light คาดข้างบนนะฮะชุดไฟเลี้ยวอยู่ในตัว และไฟต่ำไฟสูง ซึ่งมีไฟสูงออโต้ด้วยนะฮะเป็น LED เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยในเวอร์ชันไฮบริดเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ครับที่บอกว่ามีการเน้นไม่ว่าจะเป็นโลโก้หน้าที่มีสีฟ้าๆตัวนี้นะหรือไปจนถึง แนวไฟเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเส้นด้านล่างที่คาดเนี่ยมีการทำให้มันเป็นสีฟ้ามีธีมของรถในกลุ่มไฮบริดของโตโยต้าเองเนี่ยเป็นการบอกว่ามันเหมือนรักโลกจะมีสีฟ้าตัดๆมานะครับ กระจังหน้าใหญ่ที่บอกกันดูเหมือนหน้าบึ้งๆเนี่ยจุดเด่นอย่างนึงครับที่เป็นออปชันที่มีต้องบอกก่อนเลยข้ามไปไม่ได้คือเจ้า Toyota Corolla Cross คันนี้ ในรุ่นท็อปจะมี Around View มีกล้องด้านหน้าอยู่ที่ใต้โลโก้ตัวนี้ ซึ่งถ้ามองไปถึง เจ้าเพื่อนร่วมค่ายอย่าง Toyota CHR Toyota CHR ก็ ไม่ได้ใส่มาหน้าในรุ่นเล็กนะครับอ่ะเรามาดูว่าในด้านข้างมีความแตกต่างอย่างไร ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของ Toyota Corolla Cross ซึ่งเป็นความแตกต่างกับ Toyota CHR เห็นได้ชัดในด้านข้างมาดูครับ สำหรับด้านข้างครับต้องบอกว่าจุดแตกต่างและ position ของการวางผลิตภัณฑ์ของ Toyota Corolla เนี่ยเด่นชัดอย่างที่ผมพยายามย้ำก็คือว่าความแตกต่างในรุ่นนี้ เป็นรถในสไตล์ที่เรียกว่า SUV B segment เป็นรถที่ตอบโจทย์ครอบครัวมากขึ้น Toyota Corolla Cross ที่จะเป็นเวอร์ชันที่เรียกว่าเป็น SUV ปกติทั่วๆไปที่เป็นรถทรง Hatchback ที่มีเส้นสายลากยาว สังเกตครับ ลากเส้นสายตั้งแต่ A pillar B pillar และ C pillar เนี่ยลากยาว ซึ่งให้มุมมองที่ผมว่าได้ดูลงตัวพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งสังเกตว่าเส้นสายกระจกเนี่ยมีความกว้างทำให้ภายในรถเนี่ยมีลักษณะวิสัยที่โปร่ง มากขึ้นนะครับ ในประตูหลังก็ถือว่า มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นลงก็ให้ความสะดวกได้ดีระดับหนึ่งแต่ก็ต้องบอกว่าในจากการได้ทดสอบเนี่ยในประตูด้านหลังเนี่ยจะมีจุดเสียนิดนึงคือเขายังเปิดได้แค่ประมาณ 70 องศา มุมการเปิดของประตูเนี่ยยังไม่สามารถเปิดได้กว้างถึง 90 ต้องบอกอย่างนั้นนะฮะซึ่งก็อาจจะเสียคะแนนนิดนึง อ่ะมีจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นก็คือในเวอร์ชั่นท็อปเราจะเห็นว่า Toyota Corolla Cross ให้ล้อที่ถือว่า เป็นยุคใหม่นะโตโยต้าเลยไปถึง 18 แล้ว ในรถไซส์C หรือ B segment เนี่ย เพราะว่าปกติเราจะเห็นว่าล้อที่ให้มาจะอยู่ประมาณไซส์ 17 แต่ครั้งนี้ครับ เจ้าล้อที่ใส่มาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าใส่ล้อแม็กขอบ 18 กับยาง 225 50 R18 แต่ไหนๆดูข้างหลังเนี่ยผมพยายามจะมาดูตรงนี้เพราะว่านี่คือจุดแตกต่าง ถ้าคุณผู้ชมเห็นคือ 1 ล้อเป็นประเด็น ล้อดิสเบรก4ล้อ เพราะว่าแพลตฟอร์มการออกแบบเนี่ยมาจาก Toyota Corolla ต้องบอกงั้นถ่ายทอดเทคโนโลยีมาแต่มีการปรับบางอย่าง ปรับบางอย่างก็คือในเรื่องของ ช่วงล่างหลังนะครับ ช่วงล่างหลังเนี่ยเป็น torsion beam จุดที่เป็นประโยชน์เด่นชัดก็คือ พื้นที่ของช่วงล่างเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนน้อย ตัวโช้คอัพเราจะเห็นโช้คอัพอยู่นี่ coil spring อยู่ด้านนี้ แล้วก็มีคานที่รับ ซึ่งช่วงล่างระบบนี้มันมีชิ้นส่วนที่น้อย ให้เขาเรียกว่าให้การเบียดบังพื้นที่ภายในรถโดยสารเนี่ยน้อยครับอาจจะไม่สปอร์ตเท่า แต่ได้ในเรื่องของความกว้างห้องโดยสารที่มากขึ้น กว้างมากขนาดไหนเดี๋ยวไปดูด้านในอ่ะเราไปดูด้านท้ายครับเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น และดีไซน์ของ Toyota Corolla Cross ที่โดดเด่นไม่แพ้กัน ด้านท้ายครับเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ใหม่ เพราะว่า เราเพิ่งจะเจอกับ Toyota Corolla Cross เป็นการเปิดตัวครั้งแรก ในโลก แล้วก็ครั้งแรกที่ประเทศไทย ซึ่งทำให้ดีไซน์ด้านท้ายเป็นดีไซน์ใหม่ ตั้งแต่หน้าจรดท้าย ดีไซน์ของไฟท้ายก็ถือว่าโดดเด่นให้เอกลักษณ์ที่ดี แต่ก็ต้องบอกว่ามีจุดที่ยังขาดไปนิดก็คือเจ้าไฟท้ายชุดนี้ยังไม่ได้เป็น Full LED เป็น LED ยังไม่ครบระบบ ไฟหรี่ไฟเบรกนะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกหลังเป็น LED แต่สิ่งที่ยังเป็นไฟหลอดธรรมดาก็คือจะเป็นในชุดของไฟถอยหลังนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว ในเวอร์ชันนี้ยังไม่ใช่ LED 100% โลโก้ด้านหลังก็ยังคงบ่งบอกความเป็นโตโยต้าในเวอร์ชันไฮบริดซึ่งมันมีสีฟ้าที่บอกครับว่าเข้ากับดีไซน์ด้านหน้า เพื่อบอกความแตกต่างว่าตัวนี้เป็นเวอร์ชันไฮบริดพร้อมสัญลักษณ์ด้านข้าง ดีไซน์ต้องบอกว่ามีการปรับลุคให้มันดู ดูเป็นออฟโรดลุยๆนิดนึง ก็คือการตัดเส้นสายของกันชนนะครับ จะเห็นว่า ซุ้มล้อด้านข้างเหมือนมีโป่งล้อเล็กๆ เป็นสีดำแล้วก็กันชนหน้ากันชนท้ายที่ตรงช่วงนี้จะเป็น สีดำดำออกเป็นสีด้านเนี่ยเพื่อให้มันรู้สึกกับ มีความรู้สึก บึกบึนดูแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับออปชั่นจัดมาก็ถือว่า มีเต็มครบระบบไม่ว่าจะเป็น ไล่ฝ้ากระจกหลังนะฮะไฟเบรกลงที่ 3 ไปถึงปัดน้ำฝนอันนี้มีมาให้ครบถ้วน ด้านบนออกแบบให้เป็น ต้องบอกว่าเป็นกึ่งๆเหมือนสปอยเลอร์เล็กๆในตัว แต่จริงๆจะยังไม่ถึงกับว่าเป็นสปอยเลอร์แยกชิ้นออกมา ซึ่งก็จะมีช่วงน้ำฉีดกระจกเนี่ยซ่อนอยู่จุดหนึ่งนะครับ กับอีกหนึ่งออปชันที่ในเวอร์ชันท็อปของ Corolla Cross เนี่ยก็มีในเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้า ซึ่งคันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็มากับระบบเขาเรียก ระบบเตะให้เปิด ซึ่ง เปิดบ้างไม่ปิดบ้าง ซึ่ง เอาเป็นว่าเขามีระบบมาให้ แต่ว่ามันเตะไม่ค่อยทำงานเรายัง ต้องหามุมในการเตะให้คุ้นเคยอ่ะแต่ก็บอกว่าถือว่า เตะยากอยู่นะครับงั้นเปิดง่ายๆครับสวิตช์อยู่นี้ ก็กดแล้วก็เปิด ซึ่งเจ้าฝาท้ายไฟฟ้าก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องความสะดวกสบายในการใช้งานมีปุ่มปิด ปุ่มควบคุมล็อก ปกติมาตรฐานคือไม่ใช่แค่ปิดอย่างเดียว เราสามารถกดเพื่อจะล็อก central lock รอบคันได้นะครับอ่ะไหนๆเปิดแล้วเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของห้องสัมภาระ ห้องสัมภาระเนี่ย Toyota Corolla Cross ก็ให้ออปชันมา หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นที่บัง สิ่งของก็สามารถ ให้การเก็บ ของมีค่าไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรืออะไรเนี่ยที่เราบอกว่าบางทีรถในตระกูลSUV รถที่เป็นฮัชแบ็กเนี่ยเวลาวางของแล้วมันดูเปิดโล่งไปมันอาจจะ ไม่ค่อย ปลอดภัยนะฮะตรงนี้ก็คือมีที่บังแดดเนี้ยมาให้นะฮะบังสิ่งของมาให้ พื้นในห้องโดยสารด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางสะดวกสบายนะครับ มีชุด ปะยางมาให้ใน Toyota Corolla Cross ไม่มียางอะไหล่นะ พื้นที่วางของด้านหลังก็ถือว่า เหลือเฟือนะ ใครที่บ่นบอกว่า Toyota CHR ที่วางของหลังน้อย ครั้งนี้ Toyota Corolla Cross จัดเต็มครับ สามารถวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ 2-3 ใบได้สบายๆนะ ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ด้านนอกเนี่ย ในมาตรา A meter เนี่ยผมให้ Toyota Corolla Cross ในคลาส ของรถ SUV B segment นะฮะต้องบอกว่าในเรื่องของดีไซน์ ในความโดดเด่นเนี่ย มาตรา A meter ครับผมให้เขาอยู่ในระดับที่เรียกว่าให้ 9 นะ ผมถือว่า โดดเด่นโฉบเฉี่ยว แต่ที่บอกว่าให้ 9 ไม่เต็มไม่ได้มากกว่านี้เพราะว่าก็ยังมีเรื่องของออปชันที่บางตัวที่ถูก ตัดออกไป นี่คือคะแนน A meter ที่ได้ 9 ของ Toyota Corolla Cross สำหรับดีไซน์ภายนอกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในห้องโดยสารกันบ้างครับว่าเป็นอย่างไรครับ ห้องเครื่องของ Toyota Corolla Cross เนี่ยในเวอร์ชันไฮบริดซึ่งถือว่าเป็นเวอร์ชันที่อุปกรณ์เยอะสุดแล้ว เพราะเป็นเครื่อง 4 สูบบวกมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็มีตัว Control Unit เนี่ยที่เราเห็นอยู่ด้านขวา ถ้าเราหันเข้าหาเครื่องเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ห้องเครื่องเนี่ยดูค่อนข้างกว้าง แต่เมื่อเจอเครื่องบวกมอเตอร์เข้าไปเนี่ยก็แน่นเหมือนกันนะ แน่นในช่วงนี้ แต่เราเห็นว่าคานด้านหน้าจะอยู่เลื่อนลงต่ำมาจนถึงกระจังหน้าเนี่ยก็เรียกว่ามีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ เพราะจะมีชุดตรงนี้จะมีชุดเรดาร์ของตัว Adaptive Cruise Control เพราะว่ามีตัว Cruise Control แบบที่จับระยะห่างจากรถคันหน้า ใช้ประมวลผลจากกล้องที่อยู่ด้านหลังกระจกมองหลัง และตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้เนี่ยซึ่ง ใช้งานในหลากหลายระบบที่ต้องการ เราจะเห็นว่าการจัดวางเนี่ยค่อนข้างสะดวกขึ้น เพราะว่าห้องเครื่องกว้างและสูงนะฮะเครื่องยนต์ต้องบอกว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องเวอร์ชันเดียวกับที่ใช้งานเครื่องไฮบริดเวอร์ชันเดียวใช้งานใน Toyota CHR และในโหมดของ Toyota Corolla อ่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยเครื่องตัวเดียวกันครับ ซึ่งเจ้าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องในรหัส 2ZR FXE เครื่อง 1.8 ลิตร หรือ 1,798 ซีซีเนี่ยแบบ 4 สูบ DOHC 16 วาล์วนะฮะซึ่งทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งเครื่องในเวอร์ชั่นของไฮบริดเนี่ยแรงม้าจะไม่ได้ถูกเน้น เพราะว่าเครื่องตัวนี้มีแรงม้าอยู่ที่ 98 ตัว ซึ่งแตกต่างกับเครื่องในเวอร์ชันธรรมดาต้องบอกเครื่องเวอร์ชันธรรมดาที่เป็น 1.8 ธรรมดาเนี่ยที่มี 140 แรงม้าเนี่ยในเวอร์ชันไฮบริดจะเหลือแค่ 98 แรงม้า ในเรื่องของแรงบิดจะอยู่ที่ 142 นิวตันเมตร ซึ่งน้อยกว่าในเวอร์ชันธรรมดาที่เป็น 177 นิวตันเมตร แต่ความพิเศษครับ ความพิเศษอยู่ที่ว่าเจ้าเครื่องตัวนี้มีระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้แรงม้าสูงสุดกำลังสูงสุดเนี่ยถึง 53 กิโลวัตต์ แล้วก็พร้อมกับแรงบิดสูงสุดอีก 163 นิวตันเมตร ซึ่งทำให้เครื่องตัวนี้เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีแรงม้าทั้งสิ้นถึง 122 ตัว กับแรงบิดที่ ระดับ 163 นิวตันเมตร ที่พร้อมให้ใช้งานตั้งแต่เริ่มออกตัว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องแบบ ไฮบริดที่มีมอเตอร์ช่วยในการทำงาน ซึ่งทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT เป็นเกียร์อัตโนมัติที่ทำงานให้ความนุ่มนวลและความประหยัดได้อย่างดีเยี่ยม เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการขับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างกับเครื่องตัวนี้ กลับมาครับในห้องโดยสารตอนหลังที่บอกว่าเป็นไฮไลท์เพราะว่า เรากำลังพูดถึงความสุขสบายที่เป็นไฮไลท์หลักของ Toyota Corolla Cross ซึ่งเป็นจุดเด่นที่แยก นอกจากรูปร่างภายนอกเนี่ยเราบอกว่ารูปร่างภายนอกCHR Sport โฉบเฉี่ยวกว่า Corolla Cross Corolla Cross อาจจะมองเป็นรถครอบครัวที่บอกว่าถูกวางจุดยืนให้เป็นรถครอบครัวที่มากขึ้น ภายในดีไซน์ห้องโดยสารเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าถอดแบบมาจาก Toyota Corolla ห้องโดยสารก็ถือว่านั่งสะดวกสบายนะ ผมนั่งพิงศีรษะเนี่ยครับณตำแหน่งเบาะตั้งสุดต้องบอกงี้ ก็ยังเหลือพื้นที่ประมาณ 2 นิ้วนะฮะให้ headroom เนี่ยค่อนข้างเยอะ รวมไปถึง legroom เนี่ยจะบอกว่า legroom เนี่ยก็จะมีระยะประมาณ 2-3 นิ้วจากเบาะหน้า ซึ่งเบาะหน้าเนี่ย ตากล้องผมเนี่ยอัครเดชเนี่ยนั่ง มุมผมเลยเพราะเบาะผมปรับไว้ใช้นั่งตำแหน่งเดียวกันไม่ได้เลื่อน ซึ่งเบาะนั่งฝั่งขวาเป็น เบาะนั่งปรับไฟฟ้า ส่วนฝั่งซ้าย ก็ถูกตัด option นิดนึงเป็น manual ก็ใช้ mechanic นะฮะไฟฟ้าเฉพาะด้านขวานะครับ ซึ่งตัวเบาะเนี่ยก็ออกแบบได้สปอร์ตภายในเป็นวัสดุเป็นหนังสังเคราะห์เนี่ย ก็ให้เดินในการตัดเย็บเนี่ยก็ถือว่านุ่มนวลนะแผงข้างเนี่ยก็นุ่มนวลดีนะครับมีการบุวัสดุ soft นะฮะซึ่งถือว่าให้ความสวยงามได้ดีมีที่วางแก้ว นี่จุดหนึ่งเลยเมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นว่า รถเนี่ยเคลื่อนผ่าน เขาเรียกว่าลูกระนาดความนุ่มนวลเป็นไฮไลท์การเซ็ตรถเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าช่วงล่างของ Toyota Corolla Cross เนี่ย เซตมาให้มีความนุ่มนวลคนนั่งหลังเนี่ยมีความสุขสบาย การผ่านลูกระนาดเนี่ยถ้าเรามีการเบรกนิดนึงเห็นว่าค่อนข้างนุ่มนุ่มสบายนะอันนี้นี่ถือเป็นจุดเด่นนะแต่มันก็จะมีจุดเสียที่ผมบอกแล้วว่าในเรื่องของความนุ่มนวลเนี่ยมาพร้อมกับอาการโคลงตัวรถ ถ้าเราใช้ช่วงล่างนี้ในการขับที่ค่อนข้างสปอร์ตนะฮะซึ่งก็ถือว่าอาจจะขัดบุคลิกเขานิดนึง ซึ่ง ช่วงล่างตรงนี้ถ้าผ่านลูกระนาดแรงๆเนี่ยเร็วๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีเสียงตึ้งๆนิดนึงสำหรับการเคลื่อนผ่านลูกระนาดแรงๆคือช่วงล่างมันยืดตัวไม่ทัน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของ torsion beam ที่เห็นหลาย ๆ รุ่นเนี่ยที่ใช้ช่วงล่างนี้ก็จะเจอปัญหานี้ เรายังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือมีที่เท้าแขน เราพร้อมที่วางแก้วให้ความสบายในการเดินทาง ตอบโจทย์การใช้งานที่เน้นเลยว่า เพื่อครอบครัวสำหรับการเดินทางภายใน Toyota Corolla Cross กับผู้โดยสารเนี่ยตอนนี้ผมนั่งกันอยู่ในรถครับรวมตากล้องโปรดิวเซอร์ผมทั้งหมดเนี่ย นั่งกันอยู่ 4 ท่านนะ ซึ่งถือว่ารถยังดูกว้างขวางอยู่ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่เห็นชัดเลยว่า Corolla Cross แตกต่างกับ Toyota CHR ในมุมนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าไปลองขับกันครับว่า feeling ขับของ Toyota Corolla Cross จะเป็นยังไงเหมือนกับที่นั่งไหมไปลองกันครับ ภายในห้องโดยสารตอนหน้าครับ เราจะบอกว่ามาพูดถึงนิดนึงครับไหนๆย้ายตำแหน่งที่นั่ง สิ่งที่ผมบอกครับว่าพื้นฐานการออกแบบเนี่ยดีไซน์เนี่ยต้นกำเนิดมาจากเจ้า Corolla Altis ตัวใหม่ ซึ่งทำให้เราเห็นว่าดีไซน์ไม่ว่าจะเป็น หน้าปัดพวงมาลัยคอนโซลหน้าเนี่ยครับจะเป็นดีไซน์รวมถึงเบาะนั่งด้วยนะ ดีไซน์เดียวกับ Corolla Altis ซึ่งถือว่า Corolla Altis ใหม่เนี่ย ผมว่าให้ความสปอร์ตได้ดีนะ แต่มีจุดเสียนิดนึงตรงที่ว่าเรื่องของดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว มาตรวัดหรือคอนโซลหน้าเนี่ยที่ผมเคยตัดคะแนนหนึ่งคือมันดูเรียบๆไปนิดนึงนะคุณผู้ชม มันดูเรียบๆแล้วก็มีจอที่ ตั้งๆมามัน ไม่ค่อยถูกใจ ไม่ค่อยโดนใจมากนักนะแต่ถือว่า ในวัสดุอื่นๆเนี่ยความนุ่มนวลของวัสดุเนี่ยโอเคทำได้ดีนะฮะแต่แค่ติว่าดีไซน์มันอาจจะ รู้สึกขัดตานิดนึง เจ้าข้างๆเนี่ยตำแหน่งแดชบอร์ดที่นูนขึ้นมาข้างๆเนี่ย มันนูนขึ้นมามันก็นูนดูเสียพื้นที่ไม่มีที่วางแก้วให้อ่ะมันที่วางแก้วมันอยู่ที่คอนโซลกลาง2อัน ซึ่ง ผมอาจจะไม่ค่อยชอบผมชอบที่วางแก้ว โดยส่วนตัวชอบที่วางแก้วที่อยู่ตรงมุมคอนโซลเนี่ยอาจจะเป็นติดกับรถที่ดีไซน์แบบนั้นมากกว่ามั้งก็เลยอาจจะรู้สึกว่า ดีไซน์ของ Corolla Altis จนมาถึง Corolla Cross เนี่ย มันก็เลยอาจจะดู ยังขาดนิดนึงอยู่เพราะดีไซน์มีดีไซน์เดียวกันครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือถ้าเรามองลงมาทางด้านล่างที่คอนโซลกลางเนี่ยตำแหน่งคอนโซลกลางตรงนี้จะต่างกัน เพราะว่าเนื่องจากพื้นที่ความสูงของตัวถังเนี่ยค่อนข้างมาก Corolla Cross เลยมีตำแหน่งของที่วางของตรงนี้เพิ่มขึ้นมาและใหญ่ขึ้น แต่เราจะเห็นว่าตรงนี้มีตำแหน่งสวิตช์ต่างๆเนี่ยมันถูกอุดไว้ก็คือจะบอกง่ายๆครับ มีตำแหน่ง 4 ช่องเนี่ยหมายถึง 4 อุปกรณ์อะที่ใส่ได้ ซึ่งอาจจะเป็นออปชันอื่นๆของในบางประเทศ แต่สำหรับ ที่จำหน่ายในประเทศไทยครับ Corolla Cross ออปชันตรงนี้ไม่มี ออปชันหลักก็คือเจ้าจอกลางที่มี Apple CarPlay รวมไปจนถึง กล้องรอบคันเนี่ย PVM เนี่ยกดไปปุ๊บสามารถเรียกดูวิวรอบคันเลือกตำแหน่งนะครับโหมดต่างๆ มุมต่างๆดูได้ ก็ถือว่าเป็น ออปชันที่ดีนะในปัจจุบันสำหรับการใช้งานในเมือง เรามาดูเจ้าเครื่อง ไฮบริดจริงๆเครื่องนี้คุ้นเคยครับ เพราะว่า ถูกจัดวางมาใน หลายๆรุ่น ต้องบอกว่าวางใน Toyota CHR วางใน Toyota Corolla Altis ใหม่นะครับ ซึ่งถือว่าเครื่องตัวนี้ใช้งานอย่างอเนกประสงค์ต้องบอกงั้นฉะนั้นแล้วเนี่ยเครื่องกับเกียร์ CVT ที่เป็น eCVT เนี่ยก็ต้องบอกว่า feeling คล้ายกันครับ ในเรื่องของความนุ่มนวลนะฮะเครื่องที่มีแรงม้า 122 แรงม้ารวมนะทั้งเครื่องและมอเตอร์ แล้วก็แรงบิดที่มี 163 ของมอเตอร์ และ 144 ของเครื่องเนี่ยซึ่งถือว่า เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ต้องบอกงั้น อัตราเร่งเราลองกดดูครับเนี่ยในโหมดธรรมดา normal mode ซึ่งจริงๆ โหมดเนี่ยเราสามารถเลือก driver mode เนี่ยข้างด้านหน้าเนี่ยเลือกเป็น power mode ก็ได้จอก็จะมีปรับเป็นสีแดงนิดนึงให้ความสปอร์ต การตอบสนองของคันเร่งก็จะไวขึ้นนะฮะซึ่งถ้าเราไม่ขับเราอาจจะปรับมาที่ eco mode ก็ได้เน้นเรื่องของเขาเรียกว่าการประหยัดพลังงาน แต่จริงๆจะบอกว่าถ้าทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องมานะครับ โหมดการขับขี่จะอยู่ที่ normal mode ซึ่งทำให้มี 3 โหมดเลือก normal sport แล้วก็ eco นะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในการขับเนี่ยผมว่า Corolla Cross คันนี้เนี่ยตอบโจทย์การใช้งานในมุมของชีวิตประจำวันได้ดีช่วงล่างที่บอกว่าช่วงล่างเป็น torsion beam เนี่ยในเรื่องของความนุ่มนวลเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ เราจะเห็นว่าเจ้าช่วงล่างใหม่เนี่ยให้ความนุ่มนวลอย่างเด่นชัด การผ่านลูกระนาดเนี่ยครับ เราเห็นว่าผ่านหน้า หลัง ความนุ่มนวลเนี่ยทำได้ดีในมุมนี้เลย ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่น เพราะบอกแล้วว่า Toyota Corolla Cross ถูกออกแบบมาตอบโจทย์ของการใช้งานในผู้บริโภคแบบครอบครัวนะฮะการใช้ชีวิต การตอบโจทย์การไลฟ์สไตล์ที่อาจจะต้องการ การใช้งานที่ไปเป็นหมู่คณะเป็นครอบครัวในวันหยุด แล้วก็ถึงการใช้งานในเมืองในวันธรรมดา ถือว่ารถกลุ่มนี้ครับถึงเป็นรถที่น่าจับตามองในการที่รถเกือบทุกแบรนด์ เปิดตัว SUV B segment เนี่ยมาลงทำการแข่งขัน ตั้งแต่ราคาต้องบอกว่าราคาระดับ 700,000 จนถึง กลุ่มประมาณ1.2 ล้านอ่ะ1.2 ล้านท็อปสุดของกลุ่มนี้ ซึ่งอย่างคันนี้เองเนี่ยก็มีตัวเลือกให้คุณผู้ชมเลือกใน Corolla Cross เนี่ยให้เลือกตั้งแต่ 989,000 จนถึง 1,199,000 หรือ1,200,000ทอนพันนะฮะ ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งาน และ ก่อนจะจากไปครับ ขอตอกย้ำอ๋อเดี๋ยวลืมนิดนึง เราลืมให้มาตรา A meter มาตรา A meter ครับ ในเรื่องภายในห้องโดยสาร ผมให้ภายในห้องโดยสารของ Toyota Corolla Cross ในเรื่องของความกว้างสะดวกสบายนะฮะ ก็ถือว่าผมให้ 9 เลย ที่ผมตัดนิดนึงก็คือเรื่องของคะแนนในเรื่องของคอนโซลหน้าที่อาจจะดู ยังขาดไปนิดนึงหรือเปล่า หรือไม่ยังไม่ถูกใจ 100%ต้องบอกงี้คือเลยตัดเหลือ 9 ซึ่ง ถือว่าในเรื่องของประโยชน์ใช้สอยเนี่ยเป็นเรื่องโดดเด่นของ Toyota Corolla Cross ในมาตรา A meter เรื่องภายในห้องโดยสาร และอีกหนึ่งมาตรา A meter กับเรื่องของเครื่องครับ เครื่องไฮบริดตัวนี้ต้องถือว่า ผมรักนะ ผมให้คะแนน ระดับ 9.5 เลยสำหรับเครื่อง Toyota Corolla Cross ในเวอร์ชันไฮบริดคันนี้กับเครื่อง 1.8 บวกมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งทำอัตราสิ้นเปลืองในเมืองเนี่ยอยู่ที่ 18.1 กิโลลิตร ซึ่งถือว่าทำได้ดีนะครับ ถ้าเทียบกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น บวกกับล้อที่ใหญ่ถึงขอบ 18 ยาง 225 ก่อนจากไปครับ ขอย้ำว่าถ้าเราดูตั้งแต่ต้นที่ผมพยายามแนะนำคุณผู้ชมในเรื่องของ Toyota Corolla Cross เนี่ยเพื่อตอบโจทย์ให้เห็นว่าคำถามที่หลายๆคนตั้งคำถามว่า เอ๊ะ การเปิดตัวมามันจะทับ segment กับเจ้า Toyota CHR หรือเปล่า จริงๆจะบอกว่า segment ทับครับ แต่จุดยืน position เนี่ยเขาชัดเจน เขาให้จุดยืน position ของ Corolla Cross ในมุมของรถตอบโจทย์ครอบครัว ความโฉบเฉี่ยวน้อยแต่ ครอบครัวได้ความนุ่มนวลในการเดินทาง การนั่งสบายของผู้โดยสารที่ใหญ่ขึ้นนะครับ จากเจ้า CHR ซึ่ง CHR จะไปอยู่ในเรื่องของโหมดความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว นี่คือจุดยืนที่แตกต่างของทั้ง CHR และ Toyota Corolla Cross คันนี้ ก่อนจากไปครับ ชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์มานำเสนอ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ผมกับช่วงลองขับ by เอกีศักดิ์ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ